ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ທຸກຄົນ ບ່ອນທີ່ເຮົາຊິມາຫາປາກໍຄືບ່ອນທີ່ອັນປານອນໂຕ່ງຕອນນັ້ນນະທຸກຄົນ, ຕອນທີ່ປານອນເຝົ້າໂຕ່ງນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນເຮືອນທີ່ປານອນເຝົ້າໂຕ່ງຕອນນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ.
แค่หน่อเดียวครับทุกคน
ໄດ້ໜໍ່ດຽວນີ້ບໍ່?
ແກງສົ້ມເຂົາ ເອົາມາຢູ່ບໍ່?
ເປີດແນວໃດບາດນີ້? ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັນອີກແລ້ວກັບນ້ອງ Pany ສາວລາວ. ມື້ນີ້ຊິພາທຸກຄົນມາຂວ້າງແຫເດີ ຂີ່ລົດໄຖໄປເນາະ. ແດດ
ມາອີກແລ້ວໄດ໋ ໄປເລີຍ.
ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຂີ່ລົດໄຖເນາະ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງແວ່ເອົາແຫຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ກຳລັງອອກໄປເດີທຸກຄົນ.
ເບິ່ງແດ່ ອັນກະໂດເຄື່ອງອັນຫຍ້າເຂົ້າເກີດເປັນຫຍັງບໍ່ໄປຜູກໃສ່ເນາະ.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແຫກັບສະຫວິງເຮົາກໍມາແລ້ວເນາະ.
ແມ່ເຜົາເລີຍ ເຮົາມັກແມ່ເຜົາ ແມ່ເຜົາ
ດຽວກ່ຽວ
ໝົດແລ້ວ 5 ລິດນ້ຳມັນ. ກິນເຂົ້າເຊົ້າລະບາດ.
ໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນ ຂີ່ລົດໄຖໄປກໍຊິສະເໜືອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໄປເປັນຜູ້ຕະຫຼົກກັບເຈົ້າໄດ້.
ຂໍອະນຸຍາດໃນຄວາມສະເໜືອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຂີ່ລົດໄຖຢູ່.
ເອົາອັນຜົວໃໝ່ເມຍໃໝ່ ຢອກດຽວກໍ.
ງາມບໍ່ເຮືອນຫຼັງ? ເສົາເນາະ ຕັ້ງເສົາ
ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດສະຖານທີ່ແລ້ວເດີ. ອັນນີ້ຄືອຸປະກອນທີ່ເຮົາກຽມມາ ຄືສະຫວິງເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະກະດຸງ ແລ້ວກະແຫ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຫາປາເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນລົງແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປຕິດຕາມແລ້ວໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເດີ. ກຳລັງຍ່າງໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປກ່ອນ. ທຸກຄົນ ບ່ອນທີ່ເຮົາຊິມາຫາປາກໍຄືບ່ອນທີ່ອັນປານອນໂຕ່ງຕອນນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ຕອນທີ່ປານອນເຝົ້າໂຕ່ງນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນເຮືອນທີ່ປານອນເຝົ້າໂຕ່ງຕອນນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດ ອັນນີ້ຢູ່ແຖວປ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ລົມແຮງໆເນາະ.
ວຽນ
ຂວາງເລີຍ. ມີຢູ່ບໍ່ປານີ້ເນາະ ໄອ້ເບ? ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີເນາະ.
ມີບໍ່?
ປ້າ ທຸກຄົນ ດອກໄມ້ປ່າໂຄດງາມເລີຍ. ຄືດອກອັນ ດອກອີ່ຫຍັງເນາະ ຄົນໄທເຂົາ ຄົນເກົາຫຼີເຂົາຮ້ອງດອກອີ່ຫຍັງຢູ່ກາງທົ່ງອະທຸກຄົນ. ໂຄດງາມເລີຍ.
อันนี้ก็เป็นบ่อนที่ปลานอนตอนฟ้าโต้งอะเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ละห้วยที่เฮาหาปลา ว้าปลาสอนดอกไม้นี่โคตรงามเลยทุกคน อันนี้คืออยู่แคมป์ป่าเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ลมแฮงๆเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งเขาหาปลาเลยเนาะทุกคน
ดูอะไรเหรอ กูสิลงดีหรือบ่ลงวะ หาตัวนี้ยังบ่เห็น
ได้บ่ไอเบ งมมึงเดี๋ยวบางทีมีหอยนะฮะ
นี่ดอกปลาซิวน้ำตู นะ มีกระตู บ้านเบิ่งแนงหน่อไม้ดูบ้าน มีบ่แนงหน่อไม้ ฮักเอาโลด มันแข็ง
มีบ่หน่อไม้ คือสิมีอยู่บ่ป่าเหรอไอ้น้อย บ่มีป่าซ้ำเนาะ เขาเจ้าซอดเอาเบิดแล้วติป่า
เพราะว่าเคยถือระบุอะไรคือแล้ว
มีบ่หน่อไม้ค่ะบาน นี่หน่อไม้ มาหาป่าแต่บ่ได้ป่าซ้ำทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าซอดเอาเบิดแล้วเนาะ น้ำมันแห้งแล้ว โอ๊ย ป่าบ่มีซ้ำ น้อง Pany สะออนดอกไม้ทุกคน ดอกไม้ป่านี่โคตรงามเลย เบิ่งดูทุกคน พาเดี๋ยวมาหาปลาเนาะแต่บ่ได้ซ้ำเพราะว่าน้ำแห้งเบิดแล้ว เขาเจ้าซอดตั้งแต่ช่วงน้ำหลายๆทุกคนเขาเจ้าซอดเอาเบิดแล้วเนาะ ปลาก็บ่อยากมีแล้ว พาเดี๋ยวมาลิ้นเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ
แค่นอเดียวครับทุกคน
ได้หน่อเดียวนี่บ่ ปลาก็บ่ได้ซ้ำนะทุกคน ลมแห้งๆมื้อนี้ทุกคน มาเบิ่งปลาก็บ่มีปลาซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปหาบ่อนใหม่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่อนนี้เขาเจ้าหาเบิดแล้วมันบ่ยังมีปลาแล้ว ได้หอย2-3โตวแล้วก็กระปูแล้วก็ปลาซิวหน่อยเดียวเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาบ่อนใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าบ่อนนี้เขาเจ้าซอดเอาเบิดแล้วปลา โอเค เดี๋ยวเราไปบ่อนใหม่เลยเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้แดดแล้วก็ลมแห้งๆเนาะทุกคน ลมแรงขนาดเลยมื้อนี้ อันนี้คือแคมป์หมู่บ้านเด้อทุกคนเด้อ อันนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้กองเฟืองที่เพิ่นปั้นแล้วเนาะทุกคน เขาเจ้าปั้นข้าว เดี๋ยวเราย่างไปเลยเนาะทุกคน ทางหน้าเราก็สิเป็นโรงเรียนเนาะทุกคนเด้อ โรงเรียนอยู่บ้านที่น้องปามาหา ปลาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือนอกโรงเรียนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้รถไถเขาเจ้าไปขนเอาข้าวท่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังท่ารถไถอยู่ เดี๋ยวสิไปนั่งท่าอยู่หัน ขนมเขาเจ้าขายขนมอยู่โรงเรียนเนาะทุกคน ยังสิไปหาอีกบ่อนหนึ่งแต่ว่าบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้เนาะ
เรียนแบบคือแค่ป้ายเขาวิ่งบ่ได้ ถ้าเสือเดี๋ยวมือเอาเสือ เอาเข้า ปั่นข้าวเลยบอกได้หรอบอก
อันนี้เราทารถอยู่ร้านขนมเนาะทุกคน
อ้าว
เฮาไปขนข้าวมาแล้วเนาะทุกคน
เออวันแม่
เดี๋ยวจะไปหาปลาอีกวันที่สอง
ใช้ปลาฮะ
จะไปหาปลาอีกเทื่อที่สองแล้วทุกคนเนาะ ไปหาบอนใหม่ก่อนบอนนี้มันบ่มี
เข้าที่เพิ่นได้นี่เนาะ ก
ขนข้าวมาแล้ว
็โอ้ซะยายไปก่อนหรอก
เลยบ่ นางกินได้
อ้าอย่าเพิ่งนะกูตกรถตายเขารอนะ เอาไปเลย พากันมาล่าล่าแล้วก็พากันเมือล่าล่า ไม่ได้อะไรกลับเลยเหรอ พากันมาเฉย
ได้ประมาณนี้แหละทุกคนเมื่อกี้นี่ เปิดอะไรวัน
ๆ เห็นปลาเนี่ย เห็นนั่งน้ำเนี่ยก็
สิ่งแท้สะเพอรถนี่
ไปส่งเขา
เจอแห่ตัวนี้
นั่งกีฬา
ได้หลายบ่ป่าไฮเบ้
เอามาจุดเบิด
เปิดอะไรวันนี้
ของก็หมดเจ็บ
โอเคทุกคน เดี๋ยวน้อง Pany ขอลาไปก่อนเด้อ ทำอิดกาว่าสีแหวนหาปลาอีกเนาะเขาเจ้าละว่าย่ามันบ่มีก็เลยพาเดี๋ยวมาเลยทุกคน ปลาก็ได้ประมาณนี้แหละที่ปลาไทยให้ทุกคนเบิ่งอยู่ในคุนี่เนาะได้หน่อยเดียวเนาะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวน้องปาขอลาไปก่อนเด้อ อันนี้เป็นข้าวที่เราขนมาข้าวเจ้าเนาะกำลังว่าขนมาสิปั้นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องปาไปปั้นข้าวไปอย่างก่อนเด้อทุกคนเด้อ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้มันไผมากก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Pany เด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดี